ไปส่งวัด เอามาส่งวัด ปาล์ม อยู่ โอ้ปาล์มอยู่ใกล้อยู่ผ้าขาวนี่ สามคนเอาแรงเยอะๆนะแรงเยอะๆนะทำ ปาล์มโจ้แทนมาหาแม่ แล้ว ชีวิตแกจะไปยังไงนี่ แทน จะไปทำงานเหรอลูก หรือว่าจะเรียนต่อ ฮะ ไม่ใช่พี่ปาล์มมันได้บริษัทแล้วเหรอนี่
ได้ได้เลยแม่
เออ
รอเรียก
เออ รอเรียกพี่โจ้ล่ะ
รอเกณฑ์ทหารกันแม่
เออ รอเกณฑ์ทหารหกเดือน แทน
รอเกณฑ์ทหาร
เกณฑ์ทหารหกเดือนแล้วก็เรามีวุฒินี่ แล้วก็ช่างไฟนี่มันทำอะไรก็ได้เข้าใจไหมลูก
ครับ
ถ้าอยากรับราชการก็อ่านหนังสือเข้มเข้าเข้มเข้าแค่นั้นเองไม่ได้ยากอะไร แม่เป็นห่วงนะ จบไปแล้วก็ยังเป็นห่วงนะเนี่ย
ครับ
จบไปแล้วก็ยังเป็นห่วงอยู่ เดี๋ยวจะถามเอ่อ <coughs> ไอ้พวกเพื่อนเพื่อนเก่าแม่ที่อยู่ในแวดวงของ กระทรวงกลาโหม คนดีๆ อย่างนี้ทำไมไม่อยากได้ไปเป็นข้าราชการ ต้องบอกว่าอย่างนี้เลย นี่การันตีจากแม่นะนี่ แทนโจ แล้วก็พี่ปาล์มด้วย เนี่ย มาเอ่อเนี่ยเขาเรียกว่า สามคนนี้ต้องฟังคำของแม่ว่า งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา ต้องเข้าใจคำนี้ลูก ไม่ว่าจะผูกพันกันตลอดชีวิตอะไรยังไงเนี่ยเออมันก็ต้องเลิกลากันไปอยู่ดี แล้วสักวันหนึ่งเราก็ตั้งตัวของเราขึ้นมาให้ได้ อย่าขี้เกียจที่จะ มีกำลังใจ มีพลังที่กล้าแกร่งในการถีบตัวเองขึ้นมา เข้าใจไหม ถีบตัวเองขึ้นมาด้วยการศึกษานี่แหละ ถ้าพูดภาษาหยาบๆก็คือถีบตัวเองขึ้นมา เพื่อให้พ้น ถ้าแม่ภาษาเก่าก็เรียกว่าพ้นจากโคลนตม แต่ทุกวันนี้ต้องพยายามให้ได้ ลูกผู้ชายต้องทำได้ ลูกผู้ชายต้องทำได้ เข้าใจไหมแทน โจ
ครับแม่
ปาล์ม
ครับ
อืม สู้สู้
ครับ ครับ
สู้สู้
ครับ
นะ แม่